อ <G ül> คลิปช่างไวตูนสนุกจังแฮบใบตองอยู่บ้านใช่ไหมอ่อนข้าวน้องด้วยนะค่ะแม่เดี๋ยวไปนะคะไปตกลังดูซีรีส์สนุกสนุกใบตองไปป้อนข้าวน้องเดี๋ยวนี้มันถึงเวลากินข้าวแล้วค่ะแม่ไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะเอา่ามกินซะน,นะอ้าไม่ขอชิม่อยว่าหมดซะแล้ว ต้องเดี๋ยวเอานมไปให้น้องกินด้วยนะไม่ค่ะแม่ไม่มีปัญหานมอุ่นๆมาแล้วจ้าจูๆจูได้เลยเป็นอะไรอะลูกร้องไห้ทำไม เอ๋ทำไมแพมเพิร์ดถึงไม่มีลายเลยล่ะเ้นเดี๋ยวลองจับสูตรให้กับถ่ายคล่องตัวดีก่อนไม่ต้องได้เวลาเข้าไปป้อนน้องอจ้าอาซักคะเน่อ่ะอ่ามันๆนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดท้อง ไบตองเธอกินอาหารน้องนั่นหรอต่อไปนี้ขันห้องน้ำไปเลยนะ